วันนี้มามาแอวอันหาดส่วนตัวจ้า <laughs> โอ้บรรยากาศเนาะ ได้กี่ตัวแล้วน่ะ
สองตัวครับ
ไหนขอพ่อผลงานนะมั้ง
ด้วยความภาคภูมิใจ
เออ
ของตัว จะมันดูดมันมันจะปึ๊บ
เออ
ปึ๊บเลย
ถ้าประหารคำสาว่ามาตกคนเดียวเนี่ย ก็ถึงจะว่าไปซื้อการดมันเนาะ
พอไปพอไปไปต้องพูดนะครับไปไปไปปลาปรับเพื่อให้เข้าหลงคอดีกว่าปะ
โอเคโอเค ได้แต่รู้ได้แต่รู้อันนี้ป้าไปน้อยมาหาส่วนตัวกันนี่
อืมครับผม
แต่ สดสดวิบวิบวับวับของแต่ครับนี่ <laughs> อันนี้มันได้มันได้คุยดอกอันนี้เนาะอันนี้พูดได้เต็มปากเนาะ <laughs> บรรยากาศสุดยอดแต่นี่หาดส่วนตัวเลยกันนี่
แม่นเดี๋ยวครับ
<laughs> นึกว่าเป็นลักชื่อการ์ดด้วยนะ
ใช่
เด็ดเด็ดจ้าสุดยอด เออกับนี่สดวันนี้ผมมีแหมแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
สดกว่านี้ผมมีแหมแล้วพอบรรยากาศครับป๊าดครับ มามามา
ครับนี่บรรยากาศ
ก็
สดๆครับไปหน่อย
สดสดเลย
ครับครับ
เสียงทะเลสุ่มชาสุ่มสว่าเลย บ้าวิว ได้ที่หรือยัง
เริ่มแล้ว
ปุ่น
เปียกแล้ว
เขาเล่นน้ำปุ่น มาครับมาครับสดๆครับจากทะเล
มันเป็นญี่ปุ่นลมเนี่ยเอ้า
อาหารญี่ปุ่นก็มีจ้า
ครับผม
อาหารญี่ปุ่นนี่ก็จำได้นะ
อืม
เออเก็บมากัน อันนี้สดของแต้ครับ อันนี้ของทะเลแต่ดินดะดะแต่แต่เลยครับ อืม เราชิมดิ ปลาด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 า คือเขาดังอัดเลย เป็นการสดๆนะครับ มาเด้อมาเด้อขอบคุณจะนักปีจาครับ
ครับผม
ปลาไม่เอลมาทัว อันนี้กินจิ้มของงานญี่ปุ่นพอละ
ครับครับ
โอ้โหนี่ก็จำเบ็ดได้อีกด้วยเนาะ
ไปกาดมาก็
ซอวาซาบิบะหมี่
ก็ครับ
ก็เลยไปแกงไปซื้อนี่ของเปิ่นนี่นี่
อืมที่แต่งไว้เนี้ยอ๋อ
เออแต่งไว้เนี่ยว่าได้วาซาบิ <laughs> ลืมวาซาบิ แต่งไปซื้อเปิ่นอีกสักสองกล่อง สุดยอด
ขึ้นหูจมูกเริ่มแล้ว
ขึ้นมาก
วาซาบิตอนนั้น ฉุนขึ้นจมูกกึ๊กเอะ
เมื่อกี้หนูไม่ได้จิ้ม
ปอนกินไม่เป็นวาซาบิอ่ะปอนกินกับแจ่ว
ขึ้นมากเมื่อกี้
ขึ้นแรงนะมั้ง สุดยอดเลย
ใช่ อันนี้ขึ้นมากเลยอ่ะ
<laughs> พี่นิน พี่โน้ตกินยัง
ไปได้จิ้มนักยังมันนั่นเด้อนี่
กินแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ทีมงานทีมงาน
เป็นยังไงหนาวก่อน
แต่ว่า มึง มึงมึงมาไงถึงมาเนี่ย อ่ะ
เริ่มหนาวแล้ว
ขึ้นมาข้างบนคือหนาว
เริ่มหนาวหรือเริ่มหิว
มาไหมครับ
เริ่มหนาว
ไม่ทันจะยัง
ของแต่เนาะจ้าเนาะ
ครับผม
แรงเกิน
ใช่ไหมเจ๊
เออ
เอาเก็บกินได้เก็บบ้าง
ขึ้นจมูกมากเลย
เออกินกับพริกกันเนี่ย
เอา
เสร็จ
เออ
เสร็จ
พี่
ใส่ยังเยอะเลย
หยัง
เดี๋ยวน้องป้อน
บอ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 
ไม่โอ้โหมันไม่ไม่ขนาดนั้นหรอก ใครว่าขึ้นเพื่อนจริง
อ๋อมันจะล้ำว่ะ
ลำ
บรรยากาศแต่เลย
พ่อจิ้มอะไรอ่ะ
นี่ผม กินวาซาบิไม่เป็นพี่
บรรยากาศดีแต่แต่นะมือนี้
มันมีซอสอยู่นั่นไงตรงฝานะ
ๆไหน เนี่ยหมูปีกอะอร่อยที่สุด
พวกสมภลักอันวาซาบิอันไม่มี
พี่ชาย
ว่าวิว ว่าวิวลงทะเลเลยหรือยัง
ลงแล้วเปียกแล้วนะคะ
ลงแล้ว โอ้
พี่ชาย
พยูนเคยตื้นเลยหรือเปล่า
พี่น้องนะ
เกยตื้นเลย เกย แถวโขด
พี่น้องนะ
อย่าพยูนเคยตื้นเลยกัน
เราจะได้กินไอ้ไส้ย่างไหมเนี่ย
หนูยกมือยอมแพ้หนูไม่อยากกิน
มาคอทะเลครับ
บ้านห้องมีเนาะครับเอาก็เลยม่วนเนาะมาเอวทะเลเนาะ
ครับ น้ำใสกิ๊ก
เออลมเย็นสบายดีครับ น้ำใสที่ขนาด ถ้าวันนี้ไปจาเป็นปลาไม่แอวครับ ปลาไม่แอวทินเปิดนอ นี่ ทีมงานที่เราเนี่ยเขาลำเบิดเลยครับมานี่
พักผ่อนครับ
พักผ่อนวันนี้พักผ่อนแต่คืนนักไปหน่อย มันมันมันว่าจะเอานั่นสู่เขานี่เนาะ
อันจะไปติดที่เราจะได้
เดี๋ยวหาว่าจิปาจิคอม
ครับ
เด็ดครับเด็ด
เป็นเหมือนเจ้ากัน
สดๆเลยครับครับ ขอบคุณจะนักจะหลายเด้อพี่จ่า
ครับผม
ปลาลูกน้องมาแอวลูกพี่มาตัวหาไม่เดียวนี่ครับ อาบังกวางกา
บอกเลยว่าถ้าบัลลอติได้ก็คือมัน เราไปซื้อมันก็ได้ซื้อดอกไม้ซื้อยังไงค่ะมันไม่ได้ซื้อเครื่องเครื่อง